สวัสดีค่ะ ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอระยะทางเที่ยวชวากว่าสองเดือน รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบห้า พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ ฉบับที่ สี่สิบเอ็ด เมืองบันดอง วันที่ สิบแปด มิถุนายน เมื่อคืนนอนดับไฟหมด ไม่มีช่องที่แสงสว่างจะเข้ามาได้ มืดจนเหมือนอยู่ในตุ่ม ดูเหมือนหายใจไม่ออก เตียงมันสูงเหลือเกิน จนต้องมีลูกหีบขึ้นลง จะก้าวลงมากลัวเหยียบคอนายสุดจินดา ตกลงเป็นเอื้อมมาเปิดประตู พอแสงสว่างเข้าได้สักนิ้วหนึ่ง ดูหายใจคล่อง นอนหลับ ตื่นเป็นสี่โมง รีบกินข้าวแต่งตัวไปดูแฟคทอรี่รถไฟของ Government Assistant Resident ขึ้นรถไปด้วย Resident และพวกกรมการทั้งหมดไปคอยรับ เป็นโรงงานใหญ่ที่สุดของเนเธอร์แลนด์อินเดีย ดูห้องกลึงเหล็กและทองเหลือง ห้องช่างไม้และที่โรงทำรถไฟ เป็นโรงเหล็กหลังใหญ่ๆ ราวสิบห้อง สิบเอ็ดห้อง สักเก้าหลัง สิบหลัง ยังกำลังขยายอยู่เสมอ คนทำงานถึงห้าร้อยคน ที่โรงหล่อเขากดพิมพ์ตัวหนังสือไว้ แล้วเอากระดาษปิดเสีย ทำเป็นพาเดินไปทางนั้น แล้วเทเหล็กผุดขึ้นมาเป็นตัวหนังสือว่า Homage to the King and Queen of Siam จนล้อรถทั้งเหล็กอ่อนเหล็กกล้า หล่อและประกับกันทำที่นี่ทั้งสิ้น การกลึงและแต่งใช้แขกแต่ช่างไม้ การหล่อและตีเหล็กใช้จีน ดูอยู่สักชั่วโมงหนึ่งจึงทั่ว ออกจากนั้นแล้วมาพักที่คลับเป็นการรับรอง ที่คลับนี้โตกว่าบุยเตนซอก มีห้องบิลเลียด ห้องหนังสือ และห้องคอนเสิร์ตใหญ่ คนร้องที่ร้องให้เราฟังที่การุตมาอยู่ที่นี่แล้ว เห็นเทวรูปตั้งอยู่ แปลว่ามาร้องลักษมี เหมือนกันได้ดูรูปริโทคราฟ การพิธีที่เมืองยกยาและเมืองโซโลต่างๆ กลับมาบ้านบ่ายโมงหนึ่ง เวลาเขานอนกัน ดอดไปดูที่ห้างริมโฮเทลมีสามห้าง หาอะไรซื้อไม่ได้ ได้แต่โต๊ะเก้าอี้เล็กๆมาให้ลูก วันนี้ลูกเอียดเล็กมาถึงเวลาเที่ยง พวกเด็กๆมาหา เวลาเราไม่อยู่ สนุกกันมาก บ่ายสามโมงไปดูที่ปลูกชา เขาเรียกแฟคทอรี่ ตำบลวิยุมบูเลเอิด เป็นไหล่เขาสูงกว่าพื้นที่บันดอง สามร้อยห้าสิบ ฟิต คนอังกฤษชื่อมิสเตอร์เอวันเป็นผู้ดูการ ที่ตำบลนี้เป็นของทหารวิลันดาผู้หนึ่งได้อนุญาตทำ มีที่ดินประมาณห้าร้อยเอเกอร์ เสียภาคหลวงเอเกอร์ละห้ากิลเดอร์ ภายหลังว่าขอได้อีก เสียภาคหลวงแต่เอเกอร์ละกิลเดอร์เดียว ชาที่ปลูกเป็นพันธุ์ชาเสฉวนมาปลูกอยู่นานกลายเป็นพันธุ์หนึ่งไป เรียกว่าพันธุ์ชวา แต่เขาว่าไม่สู้ได้ราคาดี จึงเปลี่ยนปลูกชาพันธุ์อาสัมเสียโดยมาก วิธีที่ปลูกใช้ยกร่องเล็กๆ แต่หลังร่องไม่ได้ปลูกชากลายเป็นทางเดินไป ชากลับลงไปปลูกอยู่ในกลางร่อง ต้นเป็นรอยตัดทั้งสิ้น ตอโตโตสูงประมาณสักศอกเศษหรือศอกคืบ ปลูกทีเดียวอยู่ได้เท่าใดต่อเท่าใด ที่เห็นนั้นว่าปลูกมาสี่สิบปีแล้ว มีตายต้องแซมน้อย กลายเป็นตัวผู้ไปเสียบ้าง ตัวผู้นั้นคือใบเล็ก ดอกเล็ก เหมือนดอกข้าวตอก หรือชาไม้ดัด ตัวเมียใบใหญ่ ดอกเหมือนบุญนาค แต่โตขนาดดอกกระทิง หรือดอกสารพีย่อมย่อม เมื่อไปบ้านเยเนอรันที่สิงคโปร์ เห็นตุ๊กตาเจ๊ก แกบอกว่าทำด้วยโคนต้นชา ออกไม่ใคร่เชื่อ มาเห็นวันนี้เชื่อว่าอาจทำได้โตกว่าที่เห็น ใบยอดที่เอามาทำใบชา เขาใช้เด็ดแต่เฉพาะที่แตกสามใบ ต้นหนึ่งต้องเด็ดเดือนละครั้ง เพราะเด็ดแต่พอทำวันหนึ่งวันหนึ่งวนกันไป มันมีคุณวุฒิอย่างหนึ่ง คือไม่มีกลิ่นหอมหรือเหม็นเขียว คนที่ทำงานรวมกันห้าร้อยคน แต่ใช้ผู้หญิงมาก การเก็บและการเลือกเป็นของผู้หญิง เพราะเป็นการเบาและค่าแรงถูกกว่าผู้ชาย เมื่อเก็บแล้วเอาผึ่งในตะแกรง เก็บไว้เป็นชั้นๆบนชัว พอใบอ่อนแล้วเอาเครื่องสำหรับคลึง คลึงชาที่ม้วนเข้ากลมๆ ออกจากนั้นเอาไปเข้ากระโปรงรูปกลม เหมือนสูบนอน หมุนใบชาที่ป่นๆหล่นออกมาหมด เหลือแต่ที่เป็นใบงามๆ แล้วเอาขึ้นกระทะติดไฟอ่อนๆ คั่วแล้วส่งไปให้ผู้หญิงเลือก ตั้งแต่ดีที่สุดจนถึงชาป่นที่ออกคราวแรก รวมกันเป็นสิบสองชั้น เลือกเอาขึ้นเก็บไว้บนชัว ฝากรุด้วยแผงข้างในดาดตะกั่ว และทำหีบตะกั่วในไม้นอก สำหรับส่งไปขายด้วย ชาเขาใช้ห่อเหมือนชาข้างจีน ชาที่จะปลูกใช้เพาะด้วยเม็ดทั้งสิ้น ค่าจ้างคนผู้ชายวันหนึ่งถึงยี่สิบห้าเซนเป็นอย่างสูง แต่ผู้หญิงเพียงสิบห้าเซนเท่านั้น เขาว่าเวลานี้ชากำลังราคาตกมาก ได้ลองชั่งตัวดูหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ เท่ากันกับเมื่อปีหนึ่งร้อยสิบซึ่งไม่ได้หนักกว่านั้นมาหลายปีแล้วที่นี่เห็นเขาอังกูปันปราวกำลังเป็นควันกลับค่ำวันนี้ระเด่นอธิปติมนุนยาหยามาหาตามที่นัดเพื่อจะสนทนากันด้วยเรื่องอีเหนาเป็นความลำบากที่จะให้รู้ตรงคำกันได้ด้วยเหตุหลายประการ ข้อหนึ่งนั้นล่ามไม่ตั้งใจพูดภาษากันไม่ค่อยได้ ข้อสองชื่อที่เรียกในเรื่องอีเหนาดังแกว่งเป็นสำเนียงไทยบ้างมาลายูบ้าง ข้อสามเสียงพวกชวาเองข้างฝ่ายตะวันตกตะวันออกก็ไม่เหมือนกัน ข้อสี่ ชื่อตำบลก็ดีชื่อคนก็ดีมักเรียกหลายๆชื่อเรารู้แต่ชื่อเดียวถ้าเขาถามสอบถึงชื่ออื่นเราจนคงได้แต่ความรัวๆว่ากุเรปันนั้นเป็นตำบลกุราวันแน่แล้วดาหาเรียกกดิรีโดโฮกาหลังชื่อโกโลหรือจังโกโล สิงหัดสารี สิงคัดสารี ยังเมืองอื่นๆที่ได้แน่นั้นแต่เมืองล่าสำ นอกนั้น ดูแกเดาพุ่งพุ่งเช่นหมันหยาแกว่าโมโปปตารัมแกว่ามัตตารัมคือที่ยกไปเช่นเมืองเกิดทีหลังเป็นจะเอาแน่ไม่ได้ตกลงกันเป็นต้องงดไว้ที สนทนากันในโต๊ะเวลากินข้าวได้ความว่าธรรมเนียมวิลันดาเมืองนี้ถ้ามีเมียเป็นชาวเมืองยอมได้แต่งงานได้แล้วแต่ใจเจ้าผัวไม่กำหนดว่าแรกจะอยู่กินด้วยกันต้องแต่ง ถ้ามีลูกแล้วกี่คนกี่คนเวลาก่อนแต่งงานลูกนั้นไม่ได้รับส่วนมรดก เวลาแต่งงานแล้วมีลูกกี่คนได้รับมรดกถ้าผู้หญิงฝรั่งแต่งงานกับแขกก็ได้แต่ต้องขาดจากฝรั่งตกไปเป็นแขกทีเดียวผัวจะมีเมียกี่คนก็ได้ ส่วนแบ่งปันมรดกนั้นได้คนละส่วนเท่านั้นทั้งเมียทั้งลูกบิดามารดาไม่มีส่วนแบ่งเวลาดินเนอร์แล้ว มีวายังวองของระเด่นอธิปติมนุนยายา เล่นเรื่องปัญญีที่ห้องกินข้าวในโฮเทล จับตอนประบูวิยาหยาเป็นเจ้าเมืองบาลี ในว่าคือเป็นตัวนางจันดการานะ ลูกเจ้าเมืองกะดิรี เป็นเมียปัญญีรู้ข่าวว่าปัญญีไปเป็นลูกเขยเจ้าเมืองอะไรอยู่เมืองหนึ่งจึงมีสารไปขอนางคนนั้น แต่ทูตนั้นได้รับคำสั่งว่าถ้าไม่ยอมให้ก็ให้นัดรบ เมื่อทูตมาถึงเมืองแล้วเจ้าเมืองแต่งให้ปาเตะ ออกรับสารแทนแล้วขับไล่ทูตไปเสียเมื่อปัญญีได้เห็นสารนั้นสลบด้วยจำได้ว่าลายมือเมียตัวแล้วตระเตรียมกองทัพไปรบมีอ้ายทหารอะไรคนหนึ่งแข็งแรงจนนั่งไม่ลงมายืนกระจังก้าอยู่เฉยๆ เมื่อรบเข้าไปก็ชนะถึงสี่คนห้าคนที่หลังไปรบกับประบูวิยายา ประบูวิยายาฆ่าตายแล้วประบูวิยายารบกับปัญญีจะเป็นใครยิงถูกใครก็ไม่รู้ ดูมันกระต้วมกระเตี้ยมด้วยกันทั้งสองข้าง ปัญญีนั้นท่าทางออกมาเงื่องยิ่งกว่าพระรามออกฉากถ้าออกมาคราวไรออกมายืนอมยิ้มก้มหน้ากรุ้มกริ่มอยู่เสมอ รบก็เงื่องเช่นนั้นการที่ไม่ได้ถ้อยได้ความเช่นนี้ เป็นเพราะ Assistant Resident มีล่ามคนหนึ่งแกชมว่าดีอย่างยิ่งเอาโปรแกรมที่เขาทำเป็นภาษาชวามาให้อ่านแล้วให้แปลเป็นมาลายูประเดี๋ยวมันแปลว่าอย่างนั้นประเดี๋ยวมันแปลว่าอย่างนี้กว่าจะแปลออกมาได้ละครเล่นไปถึงอื่นเสียแล้ว แต่ครั้นลงปลายเข้าจริงสารภาพออกมาว่าไม่เข้าใจเลยทั้งนั้นเพราะเป็นคำกาวีฉบับที่แปลมาเป็นมาลายูให้หลวงปฏิภาคอ่านก็ไม่เข้าใจอีกตกลงเป็นขี้เกียจถามนั่งดูมันเปื่อยไปเช่นนั้น วันนี้แจกตราและให้สายนาฬิการีเย็นคนละสายสุดแต่ใครได้อะไรไปก็วิ่งอวดกันรอบๆสามเที่ยวสี่เที่ยว เลิกเกือบเจ็ดทุ่มไอ้คนเตี้ยทำเป็นลิงเล่นเมื่อวานนี้ได้รางวัลห้ากิลเดอร์ วันนี้ออกมาเล่นมันเตี้ยดีไม่คอดไม่กิ่วเรียกพวกละครออกมาดูทีละคนดูไกลๆมันพอใช้เข้าใกล้เต็มทนพระยาเทเวศร้องว่าหม่อมหม่อมหมัดหมัดเห็นโสมเต็มทน จะไม่ได้ผลัดเปลี่ยนเพิ่มเติมเลยถามว่าทำไมจึงรู้ว่าเป็นหม่อมแกเรีย ให้รางวัลสองร้อยกิลเดอร์ปลื้มกันเต็มทีวันนี้เขามีคอนเสิร์ตที่คลับตามวันกำหนดที่แท้ก็เตรียมรับเราด้วยแต่เรานัดกับมนุญญาหยาไว้เสียแล้วก็เลยมีกันไปเองแต่กรมน้ำกรมการไม่มีใครไปมาอยู่ที่เราทั้งสิ้นเขาว่าพวกซุนดาดีนักนานๆจะมีความครั้งหนึ่งในเร็วๆนี้มีปล้นฆ่ากันตายที่นี้ว่าเป็นเพราะเจ้าของทรัพย์ประมาท ไม่ฟังคำตักเตือนโปลิสนอนอยู่ที่เรือนไม่มีฝาริมโรงงานรถไฟหลายวันผู้ร้ายจับได้เป็นคนชวาและจีน การล่วงมาได้สี่สิบวันแล้วแต่ดูยังเดือดร้อนกันมากเพราะเป็นการนานๆเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ได้ในช่วงเวลานี้นะคะช่วงเวลาของเพลงรักรศสองร้อยสามสิบเอ็ดณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดราชบุรีคลื่น เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาโดยประมาณค่ะและย้อนหลังรับฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อมรินทร์เรดิโอ ดอท คอม หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อมรินทร์เรดิโอ เพียงเท่านี้คุณผู้ฟัง ก็สามารถย้อนหลังรับฟังสารคดีอันทรงคุณค่านี้ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันรัติมาอุดมสิริ จากลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ